มองนึกว่าทำโมงกระจกไม่ทำไป
สวัสดีครับ เช่นเคยวันนี้มาทำกับข้าวไปถวายพระเพื่อที่จะไปฉันเช้าไปฉันเพล
โอเค เอาหลบก่อน
อืม เดี๋ยวค่อยแปลงเช้าก่อน เครื่องที่ผมใส่ก็จะมี ยืมครัวป้าเขา เนี่ยเรามาอยู่เรามาอยู่กรุงเทพ มายืมครัวป้าเขา ของผมก็จะใส่ กระเทียมกับหอมแดง วันนี้จะทำ หมูสับผัดถั่วงอก อ่าถั่วงอกเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เช้าเพลพร้อมกันแล้วก็จะมี หมูสับ นะแล้วก็ พริกหยวก แล้วก็ ต้นหอม
อยู่ข้าว
ของผมเมนูผมจะไม่ใช้น้ำมันนะ เดี๋ยวมาดูกัน อืม อ่า ในเมื่อตำตำกระเทียมกับหอมแดงไว้เรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวมาผัดกัน เดี๋ยวมาดูกันเนาะ นี่ยืมเตาแม่ค้าเช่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 า อ่าก่อนอื่นเลยเปิดแก๊สก่อน แล้วก็ใส่น้ำลงไป น้ำเปล่านะเออรอให้มันร้อนก่อน สักครู่หนึ่ง อ่าก็ก็เตรียม เครื่องที่โขลกไว้แล้ว พอหยาบพอนะ ผมจะใช้กระเทียมสด ไม่ได้ไม่ได้แกะเปลือกนะ ใส่หอมแดง เอาไปโขลกรวมกันรวนให้มันหอมก่อน ใส่ไฟแรงนิดนึง เออ พอเดือดแล้วหอมแล้วผมก็จะใส่หมูสับลงไป พอหมูพอหมูเริ่มที่จะสุกแล้วนะครับผมก็จะใส่ถั่วงอกลงไป พอมันแห้งหน่อยนึงก็เติมน้ำนิดนึงครับ เพื่อไม่ให้มันติดกระทะเนาะเติมน้ำนิดนึง
ลูกบัตรมาหาแล้วหาบัตรไม่เจอ ก็เลยทำ ไม่ใช่บัตรประชาชน ห้ามไม่ทำอ่ะ โอ้ยร้านสวยว่ะ เจอวัยรุ่นเนี่ยนะเธอเนี่ย
ก็เติมน้ำมันหอยลงไปนะครับ ก็ใส่ซอสฝาเขียว นิดนึง แล้วก็ผัดให้เข้าเนื้อ ผัดให้ถั่วงอกสุกนิดหน่อยนะ ไม่งั้นถั่วงอกมันจะดิบไปนิดนึงใช้เวลาหน่อย พอถั่วงอกสุกแล้วก็จะใส่ พริกหยวก ลงไปผัด แล้วก็ใส่ <coughs> แล้วก็ใส่ต้นหอม ลงไปผัด โอเคแค่นี้ก็ปิดแก๊สเรียบร้อย แล้วนะครับ แล้วก็ ตักใส่ถุงเอาไปถวาย ภัตตาหารเช้าแล้วก็ถวายเพลเลย รับบุญด้วยกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย